ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มภาคกลาง อยู่บริเวณเขื่อนเจ้าพระยา ตำบลบางหลวง อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่ 130 ไร่ และแปลงทดลองและขยายพันธุ์พืชดงเกณฑ์หลวง ที่ตำบลหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท มีพื้นที่ 600 ไร่ วิสัยทัศน์ของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท เป็นองค์กรนำด้านการวิจัย บริการวิชาการ แหล่งความรู้พืชไร่ในเขตชลประทานภาคกลาง และพืชที่สำคัญทางเศรษฐกิจ พันธกิจของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท 1. วิจัยพัฒนาองค์ความรู้ และนวัตกรรมด้านถั่วเขียวและข้าวโพดฝักสด 2. บริการวิชาการถ่ายทอดเทคโนโลยี บูรณาการความร่วมมือ เพื่อพัฒนาและขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่เกษตรกรและกลุ่มเป้าหมาย 3. พัฒนาองค์กรสมรรถนะสูง ทันสมัย มีธรรมาภิบาล และสร้างสรรค์นักวิจัยให้เป็นมืออาชีพ โครงสร้างศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ประกอบด้วย ฝ่ายบริหารทั่วไป กลุ่มวิจัย ได้แก่ งานปรับปรุงพันธุ์ งานปรับปรุงการผลิต งานอารักขาพืช และงานวิทยาการเมล็ดพันธุ์และผลิตภัณฑ์ อัตรากำลังของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน 12 อัตรา ลูกจ้างประจำจำนวน 4 อัตรา พนักงานราชการกลุ่ม 1 จำนวน 22 อัตรา และพนักงานราชการกลุ่ม 2 จำนวน 34 อัตรา รวมทั้งหมด 72 อัตรา สำหรับปีงบประมาณ 2565 นี้ ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท มีงานวิจัยรวม 6 โครงการวิจัย 10 โครงการวิจัยย่อย และ 51 การทดลอง โดยมีสัดส่วนงานวิจัยประกอบด้วย งานวิจัยข้าวโพดฝักสด 47% ถั่วเขียว 45% อ้อย 6% และมันสำปะหลัง 2% สำหรับงานผลิตเมล็ดพันธุ์พืชและปัจจัยการผลิต ปี 2565 ประกอบด้วย เมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดหวาน เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดข้าวเหนียว เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเทียน และท่อนพันธุ์อ้อยคั้นน้ำ นอกจากนี้ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทยังมีภารกิจอื่น ๆ ได้แก่ งานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โครงการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตถั่วเขียวอย่างถูกต้องและเหมาะสม กิจกรรมบริหารความหลากหลายทางชีวภาพ โครงการความร่วมมือกับ IAEA โครงการทดสอบสายพันธุ์กัญชงที่เหมาะสมกับพื้นที่ในประเทศไทย โครงการผลิตกัญชา กัญชง 1 ล้านต้น เพื่อรองรับการใช้ประโยชน์ในครัวเรือนและทางการแพทย์ ผลงานของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทได้ดำเนินการรับรองพันธุ์ถั่วเขียวผิวมันจำนวน 4 พันธุ์ ได้แก่ ถั่วเขียวผิวมันพันธุ์ชัยนาท 36 ถั่วเขียวผิวมันพันธุ์ชัยนาท 72 ถั่วเขียวผิวมันพันธุ์ชัยนาท 84-1 และถั่วเขียวผิวมันพันธุ์ชัยนาท 3 ถั่วเขียวผิวดำจำนวน 4 พันธุ์ ได้แก่ ถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 2 ถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 80 ถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 4 และถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 6 ข้าวโพดหวานลูกผสมจำนวน 2,000 ได้แก่ ข้าวโพดหวานลูกผสมพันธุ์ชัยนาท 86-1 และข้าวโพดหวานลูกผสมพันธุ์ชัยนาท 2 ข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมจำนวน 2,000 ได้แก่ ข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมพันธุ์ชัยนาท 84-1 และข้าวโพดข้าวเหนียวลูกผสมพันธุ์ชัยนาท 2 ศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทได้รับรางวัลมากมาย โดยในปี 2565 ได้รับรางวัลผลงานวิจัยดีเด่น ประเภทปรับปรุงพันธุ์ ระดับดีเด่น เรื่องถั่วเขียวพันธุ์ชัยนาท 3 งานบริการวิชาการ ให้บริการด้านความรู้ เทคโนโลยีการผลิตพืชไร่ที่เหมาะสม งานตามนโยบาย ศูนย์บริการประชาชนด้านการเกษตร เอกสารเผยแพร่ต่างๆ การฝึกงานนักศึกษาปี 2565 มีจำนวนรวม 18 คน จาก 6 มหาวิทยาลัย การแปรรูปผลิตภัณฑ์ ถั่วทอด วุ้นเส้น ถั่วงอกคอนโด และถั่วงอกคลอโรฟิลล์ งานทุกอย่างจะสำเร็จได้ด้วยดี เพราะศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทมีผู้นำที่ดี บุคลากรที่มีคุณภาพ และชำนาญงานหลากหลายสาขา นอกจากนี้ยังมีพนักงานราชการที่เป็นผู้ช่วยนักวิชาการ ลูกจ้างประจำที่สนับสนุนการดำเนินงานต่างๆ รวมถึงกลุ่มคนงานทดลองการเกษตร ที่เป็นฟันเฟืองสำคัญในการดำเนินงานของศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี